วิตามินอะไรที่สำคัญสำหรับคุณแม่หลังคลอดคลิปนี้ต้องฟังค่ะสำหรับวิตามินที่จำเป็นสำหรับคุณแม่หลังคลอดนะคะ ตัวแรกก็คือตัววิตามิน บี สิบสอง ค่ะ ตัวนี้นะคะจะช่วยซ่อมแซมแล้วก็ฟื้นฟูตัวของระบบประสาทค่ะ อีกอย่างนะคะยังสามารถช่วยส่งเสริมให้ร่างกายเนี่ยมีการผลิตน้ำนมให้มากขึ้นและดีมากขึ้นด้วยค่ะ อีกอันนึงนะคะ ตัวที่สองก็คือตัวธาตุเหล็กค่ะเพราะระหว่างการคลอดเนี่ยเราสูญเสียธาตุเหล็กนะคะ จากการเสียเลือดเนี่ยไปเยอะมากๆเลย นอกเหนือจากนี้นะคะ การที่ความเข้มข้นของเลือดเราดีเนี่ยสามารถทำให้อวัยวะส่วนต่างๆของเราเนี่ยทำงานได้ดีมากขึ้นด้วยค่ะ ตัวถัดมาค่ะก็คือโฟลิกนะคะ โฟลิกเนี่ยก็จะทำงานควบคู่กันเลยกับตัวธาตุเหล็กค่ะ เพื่อช่วยในการสร้างตัวพวกของเซลล์เม็ดเลือดต่างๆนะคะ และตัวโฟลิกก็ยังช่วยในการซ่อมแซมเนื้อเยื่อด้วยค่ะ สุดท้ายค่ะ วิตามินดีค่ะ เพราะว่าวิตามินดีเนี่ยเขาจะทำงานควบคู่กันกับตัวแคลเซียมค่ะ และวิตามินดีนะคะ มีงานวิจัยออกมาแล้วค่ะ ว่าช่วยป้องกันภาวะซึมเศร้าหลังคลอดได้ด้วยนะคะ คุณแม่ท่านใดค่ะ ถ้าทราบว่าตัวเองเนี่ยมีปริมาณของตัววิตามินดีต่ำอยู่ในร่างกาย มีความจำเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ ที่จะต้องเสริมวิตามินดีให้ตัวเองค่ะ หากคุณพ่อคุณแม่ท่านใดนะคะ มีข้อสงสัยหรือว่าไม่สบายใจในเรื่องใดนะคะ สามารถพิมพ์คำถามของท่านค่ะไว้ใต้คลิปความรู้ที่หมอเจินทำให้ไว้ ตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วหมอเจินจะตามมาตอบให้ในทุกคำถามค่ะ เรามาช่วยกันเลี้ยงลูกให้มีความสุข แล้วก็มีประสิทธิภาพมีคุณภาพที่ดีไปกับ Dodolove นะคะ ดูดูเลิฟรักทุกคนเลย พิมพ์ไว้เลยนะ ตอบให้ค่ะ
Dodolove.